อันนี้คือออปติมัสนี่คือเล
อ๋อ ตอนนี้ลูกอายุเท่าไหร่
9ครับ
ครับ ลูกมาจากไหน
ภูเก็ตครับ
ครับ ฝึกยากไหม
ไม่ยากนะครับแต่ตอนแรกน่าจะยากๆนะ
อืม ตอนนี้คล่องหรือยัง
เริ่มคล่องแล้วครับ มี
ฮะ
ครับมีครับ
หวังว่าไง
อันดับแบบดีๆแบบ หลัก ใน20 1 ใน 20
เขามีความสนใจค่ะพอดีเขาไปเห็นรูปในหลวงเล่นเรือใบด้วยค่ะเขาก็เลย อยากจะลองมาเล่นตามในหลวงรัชกาลที่ 9อะค่ะก็ตอนนี้ฝึกมาได้1 ปีค่ะ ได้ปีหนึ่งแล้วค่ะ ตอนแรกก็ กลัวๆหน่อยนิดนึงตอนเล่นแต่ก็พอลองได้ลองครั้งหนึ่งก็ชอบค่ะ ก็เล่นมาตลอด ก็ถ้ามีแข่งตรงที่ไหนก็จะพาเขาไปตลอดอะค่ะก็ช่วยๆกันดันกันไป
อาหารทะเลที่แมคโคร สด คุณภาพดี สะอาด ปลอดภัย มีให้เลือกหลากหลาย ตอบโจทย์ผู้ประกอบการ ความสด สร้างความสุข สร้างกำไร แมคโคร ผู้นำอาหารสดตัวจริง
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด